สวัสดีครับมื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทาง เลขผีบอกนะครับผีมาบอกน้องไอติมเป็นเลขตัวเดียวหางเดียวพี่น้อง ผีน่าจงนะครับน้อง ไอติมไปร่วมงานศพนะครับแล้วก็พี่ชายอ้ายออโต้ไปบวชจูมให้นะมาบอกเลขน้องไอติม ว่ามาเอามาเอาจะให้เลขนะครับ เป็นเลขตัวเดียวเพิ่นฟันแบบใดลองไปติดตามรับชมรับฟังกันครับสวัสดีจ้าน้องไอติ
ค่ะ
มคือไหวสวยแล้ววะยี่ปอได้แล้ว
อนุบาลสาม
อนุบาล3จะขึ้นป.1แล้ว
ปีนี้นี่น้องขึ้นป.1เนาะ อ้าวเก่งเลยวะแต่ที่ไหน
จำไม่ได้
ยังไม่รู้บ่
ใช่ค่ะ
โอ้เอาตัวก็ได้ปรงผมดูละก็ได้คนส่งเทแท้
ไปบวชจู
บวชจวม ผู้ใดเสีย
ตาจง
ตาจงเนี่ยเป็นผู้ใดเป็น ป้าเป็นอาเป็นลุง เป็นน้า
เป็น ญาติตาล้าน
โอ้ยาตาล้านบ่ เอาโตแล้วไปบวชจุมเพื่อน บวชได้จักมื้อแล้ว
บวชมือเดียว
บวชมื้อเดียว อย่างนี้โตโตว่าอย่างนี้รวยฟังกันเนี่ยดอก ว่าอย่างนี้รวยได้เลขว่าอย่างนี้รวยทำนะ เดี๋ยวเอาตัวแล้วว่าน้องได้เลขแล้วสั่นตาจงมาบอกเด้อ ตาจงมาบอกน้องบ่
ครับ
ไอติมก็เลยได้เดี๋ยวนะถามไอติมก็ได้ไอติมตาจงมาบอกเลขว่าตรงไหน น้องไอติมฝันเห็นตาจงบ่ลูก
จ้ะ
ฝันเห็นทางไหนบอกช่วยยังเลยฟังนะ
ตอนนั้นล่ะ นอนเล่นน้ำทวดอยู่ที่ แล้วต่อมา
บอกแห้งได้ด้วย
ตา จงก็ มานั่งอยู่ที่แล้วตาจงก็บอกเลขลา
คือน้องไอติมนั่งอยู่เตียงสิบ่ บัดตาจงนี่ยามมาหาบ่ มานั่งนำ ได้บอกอีไรกี่ละ
จ้ะ
นั่งอยู่ไสอยู่เฮียนเด้หลังใดหลังอยู่ทงบ่หรือหลังอยู่นี่
หลังนี้
หลังนี้เนาะ มาหาเฮียนเลย ได้ฝันน้องไอติมมานั่งอยู่เตียงสิเนาะเอาบ่ต่อละฝันตรงใด
ลา นั่งอยู่ที่ละ นวดขาให้ทวดอยู่แป๊บนึงแล้วทีนี้ตาจงก็มา
นวดขา นวดขาให้ไผ
นวดขาให้ทวด
โอ้ยทวดเนาะทวดเนี่ยเท้าเท่าเนี่ย ตาจงในยามมาแล้วบอกเลข ที่ต้องย้ำจังหน่อยนะเพราะว่าน้องไอติมเพิ่นเว้าคอยเนาะหมอรวยก็เลยต้องเว้าเสริมจังหน่อยแน่เพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ด งานอยู่ข้างบ้านนะครับเสียงดัง น้องไอติมเพิ่นเว้าเสียงบ่ดังก็เลยต้องทวนจังหน่อยเนาะอ่ะขอโทษขออภัยนะครับเนาะ เพิ่นบอกว่าไดลูกหลานเพิ่นบอกตัวเลขเพิ่นบอกเป็นเลขวางใด
70
เพิ่นบอกเป็นตัวเลขเลยน่ะ70เลยตัวเดียวเนี่ย อีหลาจำได้เลยเตะ ไปบอกอีแม่เตะ ไปบอกแม่ว่าไดบอกแม่อั่น ไปบอกแม่ว่าอันพ่อจงมาบอกเลขบ่
จ้ะ
ไอติมได้ไปงานเพิ่นบ่ ไปงานศพอยู่บ่โอ้ไปนำกันอยู่
ไปเมื่อวาน
ก็เลยได้จักตาจงมาเนี่ยได้ฝันยานเพิ่นบ่ล่ะ ในฝันยานบ่ยานตาจงบ่
ยาน
ในฝันก็ยานเหมือนกัน แต่ว่าเพิ่นบ่เฮ็ดหยัง บอกแตะเลขเพิ่นใส่ชุดสีใดดูล่ะ
ใส่เสื้อ สีแดง
สีแดง ตาจงใส่เสื้อสีแดงมาบอกน้องไอติมเนาะ เออเก่งเนาะมันจำความฝันได้เนาะ
เอาแม่นๆได้เหียน เอาแม่นๆเด้อ
เออเอาได้เงินเด้องวดนี้เด้อ ได้เงินซื้อแนวเล่นสงกรานต์เฮา ได้ซื้อเรียเด้อ เฮาสิทันบ่ล่ะเลขออกหลัง เพิ่นบอกตัวใดก็ตาจงว่า
ศูนย์ ศูนย์อะไรนะพี่โต
เมื่อกี้หนูพูด 70ไม่ใช่เหรอ
เออ
โอ้ 7007แล้วเนาะเพิ่นอาจสิเรียงลำดับผิดเนาะ แต่ออโต้ว่า70เนาะ
ครับ
น้องไอติมฝันมื้อใดเนี่ย
ฝันเมื่อคืน
คืนเนาะ เพิ่นก็มาเว้าสู่ไอ้โตฟังบ่
บ่
มึงจะบอกแม่บ่
แม่น แล้วแม่ก็มาเว้า
มาเว้า <laughs> เอานะครับ ก็น้องไอติมฝันซั่นล่ะพี่น้องนะครับ ฝันกำลังนวด นวดยายทวดเนาะ นวดยายทวดแล้วก็ ตาจงก็ย่างมาหาอยู่เฮือนหลังนี้เนาะ บ้านเลขที่ก็ บ้านเลขที่ไหน บ้านเลขที่ 100เลยเนาะ 100 หมู่ 3 เด้อนะ บ้านเลขที่หลังนี้นะครับ ตาจงเลยมาหา ได้วางใด เพิ่นก่อนเพิ่นสิบอกเลขเพิ่นวางใดดีล่ะ
ติมติมตาสิบอกเลข
โอ้ ติมติมตาสิบอกเลข นะครับ บอกเป็นตัวพี่น้องตัวเดียวหางเดียวนะครับ ซื้อนำเพิ่นได้เด้อนะครับงวดนี้ เป็นตัวเลยนะครับ อันนี้เพิ่นฝันจำได้เนาะ ฝันปั๊บก็เว้าสู่แม่ฟังนะครับ
เขียนเหมือนเลข 8 เลยนะ
ฮะ คือเลข 8 ล่ะ <laughs> มาติดกันเนาะ <laughs> เอาเพิ่นว่าเขียนไม่เลข 8 เลยท่าน เขาเลข 8 ใส่ได้พี่น้องไอ้เพิ่นมัก 8 ว่า <laughs> นะครับ อาจจะเป็น 870 ก็ได้เด้อนะครับ น้องไอติมว่า 8 เลย เขียนไม่เลข 8 เลยน้องไอติมว่านะครับ เอาครับ เป็นว่าน้องไอติมนะครับ ฝันว่านะครับ ตาจงที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ ที่น้องออโต้นี่ไปบวชจุ่มให้นะครับเนาะ ไปบวชจุ่มให้แล้วน้องไอติมเลยฝันว่ากำลังนวดยายทวดนะครับ นวดอยู่เตียงหลังนี้ล่ะ ตาจงเลยย่างมาติมติม เดี๋ยวตาสิบอกเลขนะครับ เลยบอก 70 ไว้ล่ะ 7007 เด้อนะครับ ตามนี้นะครับ สำหรับน้องไอติมในวันนี้ บอกเลขตัวเดียวหางเดียว เลขผีตาจงมาบอกเลขนะครับ เพิ่นก็ได้ไปงานศพเนาะครับ อันออโต้นะครับ น้องไอติมก็เป็นคนที่เคยให้เลขแม่นมาแต่ใดเนาะ เพิ่นก็ใหญ่แล้ว ช่วงนี้เพิ่นก็ ก็สิบอกเป็นตัวเลขบ่แม่นคือเก่าแต่ว่าเป็นฝันนี่ก็บ่แน่นะครับเนาะฝันเนี่ยอาจจะแม่นเด้อนะครับวันนี้เพิ่นฝันนะครับฝันจำได้นะเด็กน้อยเท่านี้ฝันได้จำได้แต่เก่งเติบอยู่เด้ อนุบาล3เนาะ อนุบาล3แล้วนะครับจะได้ขึ้นป.แล้วนะครับ เก่งแล้วเดือนนี้ ทองสุดคุณยังได้ไปทองสุดคุณได้ไป คุณท่านได้ <laughs> ทองสุดคุณท่านได้นะครับแต่ว่าก็สิเริ่มเขียนได้แล้วเนาะ จะได้ขึ้นป.แล้วนะครับ ก็ถือว่า ฝันหักอยู่นะครับ เพิ่นคือจำได้นะ ย่านจะจำได้ตีละ ให้วันนั้นฝัน บ่ให้ บ่ได้ให้มีแต่ได้เจ้าจะจงมาและก็ย่าน ไปกวาดยายทวดบ่ในฝัน <laughs> แต่จังว่าอันสิบอกเลขเลยตีบ่สิเด้
ประกาศกูไม่นั่นมันลุกเป็นตะย่านโพด
สิบอกเลข7007นะครับ ก็เป็นตัวเลขของน้องไอติมฝันได้ พอขึ้นมาแล้ว <laughs> พอจะมาหับกลับบ่
พายไปรถรวย เอาตัวแม่นๆอีหล่าเอาตัวแม่น
เอาไม่ได้ซื้อเลี้ยนะเฮาของมันเนี่ย ให้ได้ซื้อเลี้ยยางร้อยหน้าบ้านนี่รวยเด้อนี่รวยผ้าตังวงเฮา ตังวงเลยน้ำนี่เนี่ยมันฮ้อน
มันลุกวือวือเป็นตะย่านโพด
ผู้ใดกายมาเฮาสาดน้ำอย่างเดียวเลย
สาดใส่อย่างเดียวเลย
งวดเนี่ยจัดไปเลยเฮาเล่น
บ่เหลือ
บ่เหลือวะเล่นแท้วะ <laughs> โอ้โหบอกเลยนะครับผู้ใดผ่านมาเส้นบ้านหน้าบ้านบ่รวยบ่เหลือแท้ว่าซั่น โอโตเข้าไปดินนี่สาดน้ำใส่แท้แล้วนะครับ มีเรือไปมีอันแนวเล่นไป มีสาบัวสาน้ำไป
มีสระน้ำแล้ว
ซื้อแล้วโอ้นี่ละเขามากลางหน้าบ้านเฮาเนี่ยนำแล้ว นะครับ พี่น้อง FC ผู้ใดไกลมากก็มาเล่นน้ำเนาะน้องไอติมก็เอาโตเด้อนะครับมาให้ไอติมกับเอาโตสาดน้ำใส่แน่นะครับ บ่รวยก็สิลี่แล้วย่านเปียก <laughs> ใกล้สงกรานต์แล้วนะครับก็ให้โชคให้มาน้ำน้องไอติม วันนี้น้องไอติมกับฝันเห็นตาจงนะครับเสียชีวิตไปแล้วนะครับ ออโต้นี่อ้ายเพิ่นนะครับไปบวชจุ่มให้วัตมาน้องไอติมก็ฝันเมื่อคืนนะครับ
ลูกชิ้น
ลูกชิ้น <laughs> ว่าอ้ายอีก
บอกลูกชิ้น
<laughs> เอาในฝันนี่เพิ่นก็ฝันแบบนี้แหละ ฝันว่าตาจงเสียชีวิตไปแล้วนะครับ ยางมาบอกเลขนะครับ
ไปเร็ว
7007นะครับ เป็นเลขของน้องไอติมเด้อนะครับในวันนี้ ตาจงนี่ก็ มาบอกหลานเนาะอยากให้หลานมีโชคที่เนาะ เอางวดนี้ก็ให้โชคให้มานำความฝันน้องไอติมเด้อนะครับตาจงมาบอกเลข ฮอดบ้านฮอดซองเนาะบ้านเลขที่ก็101หมู่3เด้อนะครับลืมเขียนลงให้ตัวนั้นเอาเขียนได้ดอกเดี๋ยวพี่น้องถามหา เดี๋ยวหาพี่น้อง FC ถามหาว่าเลขบ้านตัวใด เลขบ้านที่มาเนาะ100หมู่3เนาะ หมู่3เด้อนะครับ บ้านเลขที่มาบอกเลขคือบ้านเลขที่ 100 หมู่ 3 เด้อนะครับ ให้โชคให้หมานนำน้องไอติมในวันนี้ เลขตัวเดียวหางเดียว 7007 โชคๆ มันๆ สำหรับความฝันน้องไอติมนะครับ มื้อนี้หมารวยก็มาแบ่งปัน ตัวไหน ชี้ไหม ใช่ไหม ตัวนี้ไหม โอเคเลย ใช่เลยนะครับ เอาให้โชคให้หมานนำน้องไอติมเด้อครับ สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า น้องไอติม ให้ได้เงินซื้อแนวในสงกรานต์เด้อ
เกี่ยวอะ
โอเค